สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมในที่สุดอุตะก็มาให้สุ่มจนได้นะผมน่าจะเป็นตัว Legend Limited นะผมเออไหนเอ่ยไหนเอ่ยอ่านี่นะผม แล้วก็มีอีกตู้หนึ่งนะผมเป็นตู้ฟรีนะฮะแต่ว่าขอดู rate ออกหน่อยนะผมว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอกาสเนี่ยโอ้โห ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะผม โอเคเดี๋ยวดูอีกทีดิตาฝาดหรือเปล่า โอ้ทุกตัวเลยด้วยนะฮะผมก็ของฟรีก็อย่างนี้นะฮะ ต่อไปผมเป็นตู้อ่าห้าสิบเพชรอ๋อนี่ปกติเลยนะผมโอ้สุ่มตู้นี้ <laughs> มีโอกาสออกง่ายกว่าไหมเนี่ยแต่ก็มาลองดูนะผมมี สามพัน เพชรนะผม สามพัน กว่าเพชรเลยนะฮะ ก็จะสุ่มให้หมดเลยนะผมจนกว่ามันจะเวลแปดสิบนะผม ก็ถ้าไม่เวลแปดสิบก็ไม่เลิกนะผมโอเคก็เริ่มกันเลยนะผม ยาวๆฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเพชรพอเหลือสุ่มแชงหรือเปล่านะผม คือที่แน่เนี่ยตอนนี้ยังยืนยันไม่ได้นะว่าแชงเนี่ยมันจะมาจริงไหมผมคือวิดีโอเนี่ยมันกวนกวนมากเลยนะ คือถ้าแชงมาจริงเนี่ยแล้วคือผมก็ลังเลเหมือนกันว่าเออแล้วหนวดดำมันจะมาหลังจากแชงไหม <laughs> อันนี้ก็เกินไปอ่ะคือแบบโอ้ผมไม่รู้จะบริหารเพชรยังไงแล้วนะก็เลยว่าน่าจะสุ่มอันนี้อ่าสุ่มอุตะให้หมดไปเลยนะผม สามพัน กว่าเพชรนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ถ้าแชงมาจริงเนี่ยผมว่าน่าจะสุ่ม ไอ ดี หลักนะผม ไอ ดี หลักผมน่าจะสุ่มแชงได้อยู่นะเพราะว่าแบบก็เกือบ สามพัน เพชรแล้วนะผม ก็น่าจะเอา ไอ ดี หลักมาสุ่มนะน่าจะมันน่าดูเลยนะน่าจะลุ้นกว่าเดิมหน่อยนะอันนี้มันคือ ไอ ดี รี ไอ ดี แบบ ไอ ดี ดองไง ไอ ดี แจกอะไรแบบนี้นะผมผมก็แบบไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะผมแต่คือแบบอยากให้แบบเออมาดูอ่าอัตราออกของมันหน่อยว่ามันออกง่ายออกยากขนาดไหนนะจริงๆก็แล้วแต่ดวงคนด้วยนะ <laughs> โอเค มาผมยาวๆไปฮะก็เวลแปดสิบเมื่อไหร่ก็พอก่อนนะผม ก็เก็บเพชรไว้สุ่มตู้เล็กๆน้อยๆตู้สเต็ปที่จะมาเดือนนี้นะผม โอเค เดือนนี้น่าจะมีอะไรมาอีกเยอะเลยหรือเปล่าไม่แน่ที่หน้าแชงก็มาแล้ว <laughs> ดูทรงอะ แชงอาจจะมาที่หน้าหรือว่าวันที่สิบกว่าหรือเปล่านะเพราะไอ้พวกตู้ limited ตู้ไอ้โรเจอร์อะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันน่าจะหมดวันที่สิบกว่าเดือนนะเดือนนี้นะครับผม ก็แชงน่าจะมาประมาณนั้นนะแล้วคืออุตะก็น่าน่าจะมามาน่าจะมาอาทิตย์หนึ่งพอดีนะผมแชงก็น่าจะมาอาทิตย์ต่อไปเออก็ค่อนข้างจะโอเคเลยถ้าอย่างนั้นนะเสร็จปุ๊บอาทิตย์ต่อไปด่วนดำมาโหไปไปเลิกเล่นนะผม โอ้บริหารเพชรยังไงฮะอย่างนี้โหดักดักแม้แต่ต้นเดือนที่แล้วนู่นเลยนะเตโซโลโอ้แต่ละตัวโบอาเซโต้โอ้โหชิกิดูดิดักมายาวขนาดนี้นะโอ้ถ้ามีหนวดดำมาปิดท้ายอีกตัวนี้คือแบบโอ้ หมากาบกันโอ้โหดักเพชรนะผมก็ยอมแล้วผมหนวดดำจะมาก็มาไม่สุ่มแล้วไม่มีเพชรเหลือแล้วนะฮะ โอเคนี่คือไม่ได้เลยเนี่ย เออไปสุ่มไปเรื่อยๆนะผม ไม่เป็นไรชิวๆนะผมไอดีนี้ก็แจกเหมือนเดิมนะผมผมอาจจะเปลี่ยนกติกาการแจกหน่อยนะคือไอดีเก่าคือมันแจกแล้วง่ายไปคนมาร่วมง่ายไปแล้วตอนนี้คือพันกว่าคนแล้วนะ อ่า มัน <coughs> มัน <laughs> หมุนนานนะผม โอเคโอ้ยโอ้โห มาเลย <laughs> สวย สวยครับผมมาแล้วหนึ่งตัวอุตาแล้วผมเฮ้ย เท่าไหร่วะเอ่อบทไปประมาณโอ้โห ห้าห้าหกร้อยเพชรเท่าประมาณนี้นะผมอุตะมาหนึ่งตัวแล้วนะเหลืออีกสองตัวนะผม คือไม่หวังเวลร้อยอยู่แล้วแหละคือห้าพันเพชรไม่รู้จะได้เวลร้อยหรือเปล่านะ ไม่มีการันตีด้วยไงประเด็นเนี่ยเพลมาโอเคอุ้ยเอ้าเดี๋ยว โอเค มาอีกตัวแล้วนะผมเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น จะเวลร้อยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอใจเย็นดิ อีกตัวเดียวเท่านั้นก็จะเวลแปดสิบแล้วนะขออีกตัวเดียวพอตัวเดียว รู้เรื่องเลยตัวเดียวพอ ก็ตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วนะผมคือไอดีนี่คือมันมีเศษทองแบบเยอะมากเลยนะคือยัดเวลร้อยได้เลยนะฮะ ก็ถ้าใครได้ไปเนี่ยก็โหยปั้นได้สบายนะผมมีตัวอื่นอีกนะผมเช่นแบบ ไอตัวที่ผมสุ่มไปนะผมคือแบบไอดีแต่ไอดีเนี่ยสุดยอดมากเลยนะต้องขอบคุณแอดเอกมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวต้องแต่ต้องรอแจกไอดีที่แล้วก่อนนะคือแบบพันกว่าคนเนี่ย โอเค กดต่อไปเรื่อยๆผมขออีกตัวเดียวเท่านั้นนะผมสายวิ่งไปไปเลยไป โอเคมา จริงๆไอดีหลักผมเนี่ยคือแบบจริงๆมัน สามพัน เพชรไปนานแล้วนะแต่คือไอ้ตู้ไอ้ตู้สิบเพชรแล้วได้สี่ดาวสิบเอ็ดตัวครับผมผมสุ่มหมดเลยนะคือแบบ โอ้คุ้มมากเลยนะผมเป็นการเสียสองร้อยเพชรที่แบบคุ้มค่ามากที่สุดแล้วนะ คือถ้าใครยังไม่ได้สุ่มเนี่ยไปสุ่มได้เลยนะผมคุ้มสุดๆเลยนะ สมมติใครซื้อไอดีดองเพชรมาเนี่ยผมว่าไอ้ตู้แรกที่ควรไปสุ่มเนี่ยไม่ใช่พวกอีเอ็กนะแต่เป็นไอ้ตู้นั้นแหละไอ้ตู้สิบเพชรแล้วได้สี่ดาวหลายตัวนะผมมาทำซับนู่นนี่นั่นเนี่ยไอดีไอดีรีเนี่ยกลายเป็นไอดีเทพได้เลยนะผม โอเคจากนั้นก็ไปสุ่ม อี เอ็กซ์ ก็ได้นะผมก็แบบมีซับให้ อี เอ็กซ์ เล่นอะไรแบบนี้นะผมก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะสายมาดขอหน่อยตัวเดียวพอจบเลย โอ้โหตัวอะไร <laughs> คิดร่างแรกโอ้ โอเค สองพันสี่ร้อย เพชรนะผมไป ก็ยาวๆไปนะผม ก็ไม่น่าจะนานหรอกมั้งก็น่าจะเหลือเพชรไว้สุ่มตัวอื่นอีกนะผม ก็ใกล้ใกล้จะได้แล้วแหละ <laughs> ดูทรงอะ ประเด็นคือมันไม่มีการันตีไงครับ มันลำบากตรงนี้นะครับผม ก็เหมือนตู้ legend ทั่วไปเลยนะฮะอืม อืมมันน่าจะเป็น limited ด้วยแหละคนก็จะสุ่มเยอะนะครับผมแล้วก็น้องก็น่ารักด้วยนะครับผม เอฟเฟกต์อลังการผ่านหมด skill โอเคโกง passive เรียบร้อยโกง เล่นสนุกอะไรแบบนี้นะผมก็น่าจะโดน ตกคนไปได้เยอะเลยนะฮะ โอเค ไม่มาสักที ไปเรื่อยๆไปต่อๆสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มจนกว่าจะหมดถ้าไม่เวลแปดสิบก็ให้มันรู้กันไป สองพัน กว่าเพชรเนี่ย ถ้าไม่เวลแปดสิบก็ <laughs> ยัดยัดเศษก็ได้ โอเค อ่าโหจะได้บัตรดำแล้ววะแม่งยังไม่มาเลยนะผมตอนนี้ <laughs> น้องมาได้แล้วอีกตัวเดียวเอง โอ้โหออกสี่ดาวโคตรเยอะแต่ว่าไม่มานะผมอูตะ อืมไป ลูกของแชงนะผม เฮ้ย หวังว่าแชงไอดีหลักผมจะออกง่ายกว่านี้นะผม ตื่นเต้นมากเลยนะผมว่าแชงเนี่ยมันต้องเท่มากแน่เลยนะดูจากวิดีโอ preview แล้วนะไอ้แค่ที่มาแค่อ่า to be continue เนี่ยคือแบบโอ้โหรู้เลยว่า รอยยิ้มนี้คือมันต้องเท่แน่ๆ skill อลังการฮาคิ ฮาคิสีดำโอ้ยฟาดฟันนุ่ยนั่นนะผมต้องเท่แน่นะผม รอดูได้เลยนะผมน่าจะการันตีที่ สองพัน หวังว่าน่าจะการันตีที่ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ผมก็เหลือๆนะเอาจริงอะ ยอมนะผมโอเคขอแค่ให้มี อี เอ็กซ์ อ่าเล่นนะผม แต่ผมว่าแชงเนี่ยอาจจะมาเป็นสีแดงสายบัตรสีแดงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> อูตาก็สายบัตรสีแดงลูฟี่ก็ไอตัวที่แจกฟรีก็สายบัตรสีแดงนะผมฟิล์มเลสไงฟิล์มเลสก็มาแดงให้หมดไปเลยนะผมสรุปแชงมาเป็นวิ่งแดงนี่โอ้โหตึบตึบเลยนะ โอเค เหลือพันกว่าเพชรแล้วนะผมออกมาได้แล้วโอ้ย ขอร้อง ออกมาเถอะ เร็ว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  เพชรจะหมดแล้วไม่อยากให้หมดเลย อยากจะเอาไปสุ่มตู้เล็กๆอีกนะผมเอามาทำคลิปนะ อืม ไม่น่าไม่น่าไม่อยากไม่อยากให้มันหมดแบบต่ำกว่าพันกว่าเพชรนะผม มันไม่มีการันตีมันช่วยไม่ได้ถ้ามันไม่ออกก็คือไม่ออกอะคือดวงเราล้วนๆเลยนะฮะ ไปต่อ ออกเธอเร็วๆหน่อย บัตรมาจบๆไป จบๆไป ใครวะเนี่ยโอ้โห อินุอาราชิหรือเปล่านะผม ไม่คุ้นเลยนะ ไป เรื่อยๆเรื่อยๆเออ ไม่มีสี่ดาวเลยนะผมตัวนี้โอเค ออกเข้าใหม่ก่อน ออกสุ่มใหม่ผมเป็นสูตรนะเพื่อเรียกสี่ดาวกลับมานะผมแล้วอุตาก็จะออกนั่นเองนะ ตัวเดียวเท่านั้นอ๋อไม่มี อีกสี่ดาวตัวเดียวตัวเดียวขอตัวเดียวพอตัวเดียวพอตัวเดียวพอนั่นนั่นนั่น โอ้เพชรจะหมดแล้วไม่แค่ตัวเดียวอ่ะคือมันจะยากอะไรวะเนี่ยอ๋อ ขอตัวเดียวพอเพื่อนนะขอร้องละ โอ้ถ้าเกลือขนาดนี้นี่ขอให้ดีหลักออกดีๆหน่อยนะถ้าอย่างนั้นนะ โอ้โห อันนี้ผมใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะ สองพันเพชรแล้วนะผม มาให้มันจบๆไปจบๆไป ปวดหัวเลย <laughs> ดอฟฟี่โอ้โห น่าจะใกล้หมดแล้วนะผมไม่อยากให้มันต่ำกว่าพันกว่าเพชรนะ โอเค skip ไปครับผม อีกครั้งหนึ่งพออีกครั้งเดียวพอ อีกครั้งเดียวครับเออคือถ้าไม่ได้คือไม่ได้แล้วจะเก็บไว้สุ่มตู้เล็กๆแล้ว ถ้าไม่ได้คือไม่ได้แล้ว โอเค <laughs> สวยมาแปดสิบแล้วนะผมเรียบร้อยนะผมน้องอุตะ คือผมสุ่มได้นี่คือ skip ทั้งนั้นเลยเนี่ยสวยนะผมในที่สุดก็เวลแปดสิบแล้วจะได้ไม่ต้องใช้เพชรเพิ่มนะ โอ้ยเกือบตาย โอเคโอ้สวยมากเลยครับผมโอ้โหทำท่านี้ใครจะไม่สุ่มนะผมอืม jetpack อลังการเวอร์นะผมเอฟ jetpack สายรุ้งด้วยมีดาวประกายโอ้โห โดนตกกันหลายคนเรียบร้อยนะผมโอ้โห <laughs> เอฟเฟกต์ดาบเอฟเฟกต์หอกโอ้สุดยอดเลยนะโอเคครับคลิปนี้เนี่ยก็มีมาเท่านี้ผมเดี๋ยวรอคลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ